ครับ สวัสดีครับ พบกับเราครับ ช่องแม่น้อยหน่าเพชรจ้าแฟมิลี่นะครับผม ครับ มื้อนี้ครับผม มาเมืองครับ เด็กน้อยขี้ดื้อครับ โอ้ย บ่ลือบ่ได้ จักเทื่อเลยนี่ เห็นบ่ นานๆ นะครับ พ่อลือจะได้เป็นแอดทีหนึ่งนะครับผม นี่พ่อลือสิพามาเมืองครับ เด็กน้อยขี้ดื้อ ขี้ดื้อ ขี้ดื้อ ดื้ออีหลี ดื้ออีหลี ดื้อครับ เด็กน้อยจอมพลังครับ ดูนะครับ โน่น โน่น <laughs> เอ๊ะ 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 เอา เอา ฮึบ ฮึบ เอา เข้าไปจังได๋เนาะนั่นเนาะ เอา พ่อลือกับเสียง <laughs> ยังบ่คือเก่าเด้อครับ พ่อลือก็ยังเสียงไม่ดีเหมือนเดิมครับ เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ ปี๊ อะไรครับ อะไร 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 วิ่งมาทำไม วิ่งมาหาพ่อทำไมครับผม วิ่งมาทำไมครับ วิ่งมาทำไม เมืองครับ เมือง เมืองเด็กน้อยขี้ดื้อ เอา เอา คุณ คุณ ฮึบ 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 เอา เอาจังใด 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 ฮึบ ฮึบ เอา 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 เฮ็ดไปทั่วทีปแล้ว เฮ็ดไปทั่วทีปแล้ว ฮึบ ปี นี่ตามภาษาเด็กนะครับผม นะ ดูนะครับ ดู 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 ดูเด็กน้อยขี้ดื้อเล่น วันๆ นะครับ <laughs> เออ ดินเข้าตาบ่ลูก หึ เบิ่ง ดินเข้าตาบ่นั่น ดินเข้าตาบ่จ้า ฮะ หันมาพี้ พี้ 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 <laughs> ตากระพริบกระพริบแล้ว ดินเข้าตาแท้ๆ อ่างไม่มีน้ำนะครับ ไม่ได้เอาน้ำใส่ให้เล่นนะครับผม เอา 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 เฮ็ดจังได๋ เอ้ย พ่อลือซ่อมอย่างนะแน่นหนาแล้วครับผมคอก <laughs> อีอะบ่ได้แล้ววันนี้ ดื้อดื้อดื้อเอาเอาฮึบ ทำอะไรฮึบ ฮึบฮึบฮึบเอาเบียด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  เบียดเอา เบียดเบียด เดี๋ยวพ่อลือสิลักถัง ลักถังหนีเด้อ เอ้ยเมืองข้องเหรียญห้อยเหรียญครับลอยดูลอยนะครับ ถังบ่ได้ใส่น้ำเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ต้องใส่ <laughs> อ้าว คุณแม่ทำอะไรเนาะ คาบยังนั่นคาบยังในปากนั่นจ้าเอ้ย อึ๊บโอ้เปลือกไม้ตัวนี้เสาถูนี่ก็หล่นเบิดแล้วครับ หล่นหมดแล้วนะครับ หล่นหมดแล้วอึ๊บอึ๊บอุ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เอียงเอียงเอียงฮึฮึฮึเอาเอา เอา เอาดัน ดัน ดันใช้พลังหน่อยสิ ใช้กำลังหน่อยใช้กำลังหน่อยฮึ เอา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 ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึ ฮึบฮึ เอาเอาเฮ็ดอีหยังจังสั่นลูก ทำอะไรอย่างนั้นครับผม เอา เอาเอา เอาเสียออกไปใส่แบบนี้เอาเอา เอาขึ้นยางรถแบบนี้เอาเอา ดูนะครับดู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 เขาจะทำแบบไหนครับ ดูนะครับ ดูเด็กขี้ดื้อจะทำยังไงกับอ่างน้ำเนี่ยครับ ฮึบ เอาเอาหมุนออกมาจนไหนเอาฮึบ นี่ แล้วจะทำยังไงครับ ดูนะครับจะเอาออกไปทางไหนจะเอาอ่างออกไปทางไหนเอา หามุมหามุมดีๆเร็ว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  ยิ่งโตยิ่งดื้อครับ ยิ่งโตยิ่งดื้อยิ่งมีพลังเยอะดูนะครับนุ่นเอาละ เล่นยางรถแล้วนุ่นยก <laughs> อ้าวฮึบ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเฮ็ดยังไงเอาเอาเอา <laughs> ดูนะครับดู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 ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไรทำอะไรนั่นทำอะไรนั่นเอาเอาฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบเอาเอา ทำอะไรครับทำอะไร โอ้ยดื้อเอ้ยเนาะ เป็นยังล่ะลูก ทำอะไรครับ ทำอะไร นี่ โอ้โอ้นั่น <laughs> ฮึบเอาเฮ็ดจะได้เอา หาเรื่องแล้วหาเรื่องแล้ว ฮึบ เอา เอา โอ้เอาเดี๋ยวไปใส่เอา เอา เอา ดูนะครับปุ๊บเอาความพยายามเฮ้ย นี่ออกไปได้แล้ววิ่งแล้วยางรถวิ่งไปแล้วปุ๊บ เอาเดี๋ยวจังไหน ทำยังไงทำยังไงฮึบฮึบเอายิงยางรถไปแล้วฮึบ เอา ฮึบ ฮึบ <laughs> เอา หงายหลังหงายหลังตึม เอา โอ้ยดูนะครับ ดูความดื้อนะครับ เด็กน้อยวัย8 เดือนนะครับผม เด็กน้อยวัย8 เดือนครับ เอาจะดันไปไหนอีกลูกจะดันไปไหนฮึบนั่น <laughs> ฉลาดมากครับ ฉลาดฉลาด เก่งด้วย เก่งด้วยเก่งด้วย ตรงนั้น นั่นนั่นนั่น <laughs> เอาเอาเอา เอาน่ะ ติดจ่อยไปว่าได้จ่อยเอา อย่าออก เอา เอาเอา เฮ็ดไปไหนทั้งเข่าอ่างเอา เอา ครับทั้งเข้าอ่างนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เอาบัดนี้เอาถ้าเอาออกได้เอาเข้าใต้เล็กนะ ดูนะครับเขาจะทำยังไงนะครับเอา ดูนะครับแม่ๆนะครับดูนะครับครับครับท่านผู้ชมนะครับผมดูเลยนะครับ <laughs> เอาดันเข้าไปยังสั่นเอาดูจะหาวิธีเอาออกได้ยังไงนะครับผม ดูนะครับเขาจะหาวิธีแบบไหนครับ ดูไปพร้อมๆกันเลย <laughs> เอาออกไม่ได้ไปแล้วครับนู่น ไปแล้วยางรถเอาออกไม่ได้เลย ยางรถเอาออกไม่ได้ไปแล้วครับผมนู่น ไปแล้วหาแม่แล้ว ยางรถออกไม่ได้ไปเลย <laughs> โอ้ยเนาะจ้าเอ้ยเนาะ อึบฮึบ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม พ่อลือก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผม ก็อย่าลืมครับ ช่วยเป็นกำลังใจครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ คลิปดีๆครับ จากทางเราครับ ช่องแม่น้อยหน่าเพชรจ้า แฟมิลี่นะครับผม ครับ สวัสดีครับ